เผยแล้ว จีนเปิดตัวเรือดำน้ำ S26P พร้อมเครื่องยนต์ไทย CHD620 ประจำการแล้ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโลกได้เห็นการขับเคลื่อนด้านยุทโธปกรณ์ของประเทศต่างๆ อย่างเข้มข้นโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดประเทศจีนได้เผยโฉมเรือดำน้ำ S26P อย่างเป็นทางการ ซึ่งนับว่าเป็นการเปิดตัวที่น่าสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจากเรือดำน้ำลำนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล CHD620 ซึ่งเป็นผลงานการพัฒนาโดยประเทศไทยอย่างภาคภูมิใจ และได้เข้าสู่สายการประจำการแล้วอย่างเป็นทางการ บทความนี้จะพาท่านไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรือดำน้ำ S26P ภาพรวมด้านเทคโนโลยีแหล่งกำเนิดของเครื่องยนต์ไทย CHD620 จุดแข็งจุดอ่อนผลกระทบต่อภูมิภาค และสิ่งที่ทั่วโลกต้องจับตามอง S26P เรือดำน้ำดีเซลรุ่นล้ำจากจีน เรือดำน้ำ S26P เป็นเวอร์ชั่นส่งออกของเรือดำน้ำชั้นหยวน Yuan Class Type 039A ของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน PLA Navy โดยได้รับการพัฒนาโดยบริษัท China Shipbuilding and Offshore International Company Ltd CSOC จุดเด่นของเรือลำนี้คือความทันสมัยของระบบเซ็นเซอร์ ระบบอาวุธ และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจแบบเงียบ S26P ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ประเทศพันธมิตรที่ต้องการเรือดำน้ำสมรรถนะสูง แต่ราคาไม่สูงเกินไปมีการใช้ระบบ AIP Air Independent Propulsion ซึ่งช่วยให้เรือสามารถดำน้ำได้นานหลายวันโดยไม่ต้องลอยตัวขึ้นมารับอากาศ เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการปฏิบัติการในทะเลลึกหรือพื้นที่ขัดแย้ง จุดเด่นของ S26P ขนาดและสมรรถนะ ความยาว ประมาณ 77 เมตร ระวางขับน้ำขณะดำน้ำ ราว 3,600 ตัน ความเร็วขณะดำน้ำ มากกว่า 17 นอต พิสัยปฏิบัติการ 8,000 กิโลเมตร ระบบขับเคลื่อน AIP ใช้เทคโนโลยี Stirling Engine รุ่นใหม่ทำให้สามารถดำอยู่ใต้น้ำได้นานกว่า 20 วัน ระบบอาวุธ ท่อยิงตอร์ปิโด 533 มิลลิเมตร จำนวน 6 ท่อ รองรับตอร์ปิโดหนักจรวดต่อต้านเรือและอาวุธปล่อยนำวิถีเช่น C-802 ระบบเซ็นเซอร์และการรบใต้น้ำ ระบบโซน่า Active Passive ระบบควบคุมการยิงทันสมัย ระบบสื่อสารลับเฉพาะ ความสำคัญของเครื่องยนต์ดีเซล CHD620 จากไทย หนึ่งในประเด็นที่สร้างความฮือฮาในวงการความมั่นคงคือ การที่เรือดำน้ำ S26P รุ่นนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลรุ่น CHD620 ซึ่งพัฒนาโดยประเทศไทยภายใต้การนำของสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สทป. ร่วมกับบริษัทเอกชนไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างขีดความสามารถด้านอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ ข้อมูลทางเทคนิคของ CHD620 ประเภท เครื่องยนต์ดีเซล 12 สูบวางรูปแบบ V-Type กำลัง ประมาณ 1,200 กิโลวัตต์ ระบบระบายความร้อน ด้วยน้ำและน้ำมัน การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ประหยัดและเหมาะกับการปฏิบัติงานระยะยาว โครงสร้าง ทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนและความดันใต้ทะเล การที่เครื่องยนต์ CHD620 ได้รับการยอมรับจากจีนเพื่อนำมาติดตั้งในเรือดำน้ำรุ่นสำคัญ ถือเป็นก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ไทยกับบทบาทใหม่ในห่วงโซ่อาวุธโลก การพัฒนาเครื่องยนต์ CHD620 แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของไทยในการเป็นผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ไม่ใช่เพียงเพื่อใช้เอง แต่เพื่อส่งออกด้วยสถานะใหม่นี้ทำให้ไทยเริ่มกลายเป็นผู้เล่นในห่วงโซ่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศระดับโลก โดยเฉพาะในระดับที่เน้นการผลิตอุปกรณ์สนับสนุนขั้นกลาง หรือเทคโนโลยีเฉพาะทาง อีกทั้งยังสะท้อนถึงความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับจีนที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นในด้านการทหาร ซึ่งรวมถึงโครงการฝึกอบรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้ในประเทศไทย ความหมายทางยุทธศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ เรือดำน้ำ S26P รุ่นใหม่ที่ประจำการพร้อมเครื่องยนต์ CHD620 ของไทยไม่ได้มีความหมายเฉพาะเชิงเทคนิคเท่านั้น แต่ยังมีนัยยะทางยุทธศาสตร์หลายประการ เสริมแสนยานุภาพทางเรือของจีน จีนสามารถนำเรือรุ่นนี้ไปใช้ในทะเลจีนใต้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนได้อย่างลับและต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการควบคุมเส้นทางทะเล ขยายตลาดอาวุธและการทูตทางยุทโธปกรณ์ จีนแสดงถึงศักยภาพในการร่วมมือกับประเทศพันธมิตร เช่นไทย ส่งผลต่อการเพิ่มความไว้วางใจของประเทศอื่น ๆ ที่ต้องการซื้อยุทโธปกรณ์จากจีน ภูมิภาคอาเซียนต้องเตรียมพร้อม ประเทศต่างๆ เช่นเวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ย่อมต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตเครื่องยนต์เรือดำน้ำในอาเซียนในอนาคต ข้อวิจารณ์และประเด็นที่ยังต้องติดตาม แม้ว่าเรือดำน้ำ S26P พร้อมเครื่องยนต์ CHD620 จะเป็นข่าวดีและเป็นความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมไทย แต่ก็ยังมีประเด็นที่ควรพิจารณา ความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์ไทยในระยะยาว แม้จะผ่านการทดสอบขั้นต้นแต่ความทนทานเมื่อใช้งานจริงยังต้องติดตามผล ต้องมีระบบบำรุงรักษาและการจัดหาอะไหล่ที่เพียงพอ แรงต้านจากประเทศคู่แข่ง ประเทศตะวันตกอาจไม่พอใจหากไทยหันมาร่วมมือกับจีนมากขึ้นในด้านอาวุธ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกลุ่มพันธมิตรเดิมอย่างสหรัฐอเมริกา อาจถูกทดสอบ ความคุ้มค่าด้านงบประมาณ ต้องพิจารณาว่าการลงทุนด้านเครื่องยนต์และโครงการร่วมมือจะสร้างผลตอบแทนระยะยาวหรือไม่ สรุป การเปิดตัวเรือดำน้ำ S26P พร้อมเครื่องยนต์ดีเซล CHD620 จากไทยถือเป็นความก้าวหน้าเชิงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญทั้งสำหรับจีนและไทย โดยเฉพาะในบริบทขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยที่กำลังเปลี่ยนสถานะจากผู้บริโภคเป็นผู้ผลิต ส่งผลให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่เวทีโลกในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างน่าจับตา ไม่เพียงแต่จะยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาระดับนานาชาติ ยังเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับความร่วมมือการส่งออกและการสร้างอาชีพในภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีด้านความมั่นคงที่ยั่งยืนและสร้างสรรค์ในอนาคต หากต้องการให้ขยายเพิ่มเติมในหัวข้อใด เช่นประวัติการพัฒนา CHD620 อย่างละเอียดหรือการฝึกอบรมลูกเรือไทยกับจีน แจ้งได้เลยครับ